ช่วยครับช่วย
ตัง200มาค่ะท่านไหนจะเพิ่มเติมนะคะตะกร้าผลไม้ก็มีเนาะ นะตัง200เดี๋ยวอันนี้คุณแม่ผ่าออน เราจะบอกเด้อ
ครับ
เดี๋ยวนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่อาซีนะคะเมตตาผลไม้มาฝากแล้วก็ มีคุณแม่น้ำหวานคุณแม่สิริวัลแล้วก็คุณแม่พาออนนะคะเมตตาคะแนนให้พ่อควานนะคะสาธุบุญกับคุณแม่อาซีนะคะคุณแม่สิริวัล คุณแม่น้ำหวานคุณแม่พาออนมากๆเลยนะคะที่เมตตาพังมะนาวและควานนะคะ
ครับ
กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ น้องมะนาวก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะคุณแม่
ได้อาทิตย์กว่า
น้องเป็นโรคนะคะกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงนะคะเข้าโรงพยาบาลเป็นปีแล้วก็ออกมาแล้วก็ได้เข้าโรงพยาบาลอีกนะคะตอนนี้เข้าไปอีก4 เดือนตอนนี้ก็ออกมาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นแต่ว่าตาก็ยังมองไม่เห็นเนาะ ตอนที่น้องล้มอยู่นะคะน้องก็มีติดเชื้อในตาตาข้างซ้ายก็เสียข้างหนึ่งนะคะตอนนี้พังมะนาวอยู่ไกลบ้านช้างเราก็ประมาณเกือบ40
ตาข้างซ้าย
กิโล ฝากเข้ามาเมตตาเอ็นดูพังมะนาวได้นะคะน้องก็ไลฟ์สดอยู่นะคะมีช่องอยู่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
นี่
เอา
เมตตา
ขอบคุณค่ะก่อนแล้วขอบคุณค่ะสวยๆขาด้วยขา ขาด้วยขา
ชื่อช่องอะไรนะพ่อควาน
ฮะ
ชื่อพังมะนาวทองคำเนาะ ชื่อช่องพังมะนาวทองคำบ้านพังมะนาวจ้านะคะมาไกลค่ะคุณแม่เฟิร์นวันนี้นะคะ
วานนอนคาไหล3 ทุ่มไม่นอน
อะไรนะ
วานนอนคาไหลเลย3 ทุ่มนอน ไม่นอน
วันนี้เรามาไกลเลย
เออ โลกอะไรครับ งานตัวข้างนอกเขาอยู่แล้วเขาอยู่รวมอยู่ที่เขาที่เขาปกติ
นี่นะคะ อยู่บ้านมะนาวทองคำนะคะ ใกล้หมดแล้วบอก ใกล้หมดแล้วบอก
ยังท่านแต่ไล่ยังท่านจะเปิด
อ๋อท่านได้เปิดคือเปิดดึกเถอะ
ครับเนี่ยจะมาเขา 3 ทุ่ม
บอก
ก็ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่6 โมงถึง3 ทุ่มยังมันไม่ได้เปิด
ในแอปแดงนะอยู่ ในแอป บอกในแอปแดงนะ
นะ
จะไหนได้ไหน
ยูทูบ
บอก
เนี่ยเขาเด็กเด็กแม่ยังหน่อยเขา
ที่ปอปอเคยลงคลิปตอนที่ใช้รถแมคโครพยุงตัวเขาให้เดินไปตรงวัดน่ะ ช่วงนั้นเขาหลายเดือนแล้วอ่ะ
4เดือน
ช่วงนั้นเขาขา
4 เดือนกว่าแล้วเนาะเดือนกว่า
คือกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง ก่อนหน้านี้น่ะเขาเป็นมาแล้วอยู่โรงพยาบาลเป็นปีแล้วแหละ
ครับ
แล้วทีนี้ก็กลับมาอยู่บ้าน แล้วทีนี้ก็เป็นอีก ตอนนั้นเราก็มาช่วยไล่หาค่าแมคโครทุกวันเนาะ มาหาค่าแมคโครทุกวันเลยช่วงนั้น
เวลาวันนี้ให้ มา20,000
ใช่มีคุณแม่ลีลาวดีท่านก็ช่วยมา20,000นะคะช่วงนั้นมีหลายท่านเลยเข้ามาช่วย ค่าแมคโครเพราะว่าน้องแบบ ยืนได้แป๊บเดียวก็ล้มยืนได้แป๊บเดียวก็ล้มแล้วค่าแมคโครเขาก็คิดเนาะดีนะเป็นญาติกัน เขาไม่ได้คิดเป็นชั่วโมงเขาคิดเป็นแล้วแต่จะให้ประมาณนี้ ตอนนั้นแล้วก็แบบ พอแข็งแรงนิดหน่อยก็พาส่งลงไปโรงพยาบาลน้องก็อยู่อีก4 เดือนเนี่ยเพิ่งกลับมาเนี่ย เพิ่งกลับมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว เมื่อก่อนเราจะมานี่ทุกวัน ตอนนี้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง คือปี2 ปีเนี่ยอยู่แต่โรงพยาบาลเนาะ แรกๆตอนแรกก็อยู่เป็นตั้งนาน
อยู่
แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
อยู่บ้านแล้วกลับมาอยู่
แล้วกลับไปโรงพยาบาลอีก4 เดือนอยู่โรงพยาบาล4 เดือนเนี่ยเพิ่งกลับมาเนี่ยเพิ่งกลับมาได้อาทิตย์เดียวเอง เพิ่งกลับมาได้อาทิตย์เดียว
ตอนนี้แค่กินยาประจำ
ไม่กินยาประจำเนาะ
ยาบำรุงไขข้อกระดูก
เมื่อก่อนเป็นแค่กล้ามเนื้อขาอ่อนแรง แต่ตอนที่น้องล้มก็มันจะแบบเหมือนเล่นดินอะไรเข้าตา ตาก็ติดเชื้อ ตอนนี้ตาเสียไปเลยมั้ยข้างซ้าย
ทางซ้ายมองไม่เห็นทางซ้าย
ข้างซ้ายก็มองไม่เห็นไปเลย ตอนนั้นมาหามะนาวทุกวัน คือตอนนี้ขาก็ดีขึ้น ยืนได้เมื่อก่อนยืนแป๊บๆล้มยืนแป๊บๆล้ม
ตอนนี้ใช้รถแมคโครประจูตลอด
ใช่ต้องใช้แมคโครพยุงตลอดเมื่อก่อนนี้
ทีนี้นอนได้ลุกเองได้
นอนได้ลุกเองได้ เดี๋ยวถ่ายคลิปมะนาวก่อน ดูถ่ายรูปก่อน ถ่ายแล้วได้แล้ว ถ่ายเสร็จแล้ว
ครับ
พาพ่อควานอาคุย นี่นะคะพังมะนาวนะคะตอนนี้น้องก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะหลังจากที่ไปอยู่โรงพยาบาล4 เดือนนะคะขากล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่ว่าตอนนี้ตาน้องก็เสียข้างหนึ่งเนาะ ตอนนี้น้องก็กลับมาอยู่บ้านได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะฝากเอ็นดูฝากเมตตาพังมะนาวทองคำด้วยนะคะน้องก็อยู่ไกลจากบ้านช้างประมาณเกือบ40 กิโลเลยนะคะน้องก็มีช่องด้วยนะคะฝากเอ็นดูเมตตาน้องได้นะคะพังมะนาวทองคำนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ไปแล้วนะคะไปก่อนเด้อ ไปก่อนนะมะนาวสวัสดีค่ะก่อนลูกเลยโอ้ย
ขอบคุณค่ะคุณลูกค่ะ
รู้ด้วยขอบคุณค่ะกินกล้วยหน่อยสักถุงหนึ่งกินกล้วยหน่อย
ลาก่อนค่ะสวย
ขอบคุณค่ะก่อนลูก
ค่ะ สวยๆค่ะสวยๆ